มัดแล้วมันสิสอด
คลิปต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ จะฟ้าวเสีย เบิ่ง ให้เบิ่งมัดซะก่อน คลิปต่อมา
ธรรมดานี่นะ
สิเอาถักจุงนางให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เพิ่นสิมัดใส่ แบ่งนี่แบ่งสองบ่ตู้ อันหม่องด้าน เบิ่ง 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 เบิ่ง
แบ่งหก
เออ บ่ อันแต่ละข้างเนี่ย
เออ แบ่งหก
เนี่ย แต่ละข้างเนี่ย
แบ่งหก
เออ เฮ็ดสองอันแม่นบ่ เฮ็ดนี่กับเฮ็ดนี่บ่ เออ แบ่งใส่เสมอกันเนาะ
เออ เสมอ
บัดนี้เพิ่นก็มามัดใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มัดใส่นี่แล้วก็สอดลงไปหั่น มัดใส่นี่แล้วก็นี่ล่ะ สอดลงไปนี้ เออ แล้วก็แทงขึ้นมานี้แม่นบ่
บ่ละ
บ่ นี่เด้ เจ้าก็แทงขึ้นมานี่ดิ
เออ เนี่ย
แล้วบัดนี้แทงลงไปหั่นอีก เอาเบิ่งเอา
แทงขึ้นมานี้
เออ แล้วก็แทงใส่บัดนี้
เนี่ย แทงขึ้นมานี้
แทงขึ้นไป โอ้ แทงสองข้างกันเนาะ
เออ
อัน
เนี่ย
เออ แล้ว
แทงอันใหม่ไปเรื่อยบัดเนี่ย
เออ แล้วบัดนี้ก็แทง อันนี้ตัวเนี่ย เออ สองนี้บัดนี้ เอาเบิ่ง
แทง นี่
แล้วก็เลี้ยวขึ้นมานี้
เออ เลี้ยวขึ้น
ให้มันกอดอันตอกยั่งไว้ว่าซั่นเถาะ
เออ ก็ตอกยั่งไว้
เออ เอา
สอดมานี้บัดนี้
เออ แล้วบัดนี้สอดหั้น
เนี่ย
สอดไป
สอดบัดนี้
เออ สอดไปหั้นแล้วก็
ดึงมาเนี่ย
ดึงลงมานี่
ไป โอ้ ไปไม้ไปเรื่อยบัดนี้
เออ แล้วก็มาอันนั้นลุ่มพี้บ่บัดเนี่ยบ่ มาพี้บ่บัดเนี่ย
เออ เอาที่สุดพี้เดียว
จังหวะอันบัดนี้ก็ลงมาขันนี่พี้เลยบัดเนี่ย
เออ
ข้ามมาพี้เลยบัดเนี่ย เออ แล้วก็สอดขึ้นมาคือเก่า
เออ
แบบลักษณะเก่า
เออ
แต่ว่าหังเปลี่ยนตาใหม่
เออ เปลี่ยน
ซ่องใหม่เรื่อยๆ แล้วก็
ซ่องใหม่เรื่อย
บัดนี้ก็สอดพุ้นบัดนี้ เออ ให้มันเกาะกัน
เออ
ให้มันดึงกันลงมาจองกันไว้เนาะ
เออ เฮ็ดบ่คือกัน
เออ เนี่ย นี่ โอ้ ยักแบบนี้ แล้วก็มาสอดพี้บัดเนี่ย
เออ สอดนี้
เออ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สอดนี้
สอดเฮียงกันขึ้นมานี้
เออ
เออ ซ่าๆ ก็ได้ ตู้อย่าไวหลาย
เนี่ย
เออ
สอดมานี้มัน
โอ้ เออ แล้วก็มาสอดหั้น ดึงยักบัดเนี่ย
ยักดึงกันมา
เออ ดึงมันก็สิยักกันไว้จังซี่
เนี่ย
นี่ นี่ เบิ่งพอเถอะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เอาอยู่ไสละ เออ พี้ เนี่ย สอด เพิ่นสิสอดเข้ามานี่ มันสิดึงยักกัน บัดนี้ บัดนี้สอดนี้เนี่ยแม่นบ่
เออ สอดนี้
เออ เอาเบิ่งเอา อันนี้เขา
สอดขึ้นมาเฮียงกันนี้
เออ สอดเฮียงกันหั้น เออ
ก็ดึงมัน
แล้วก็ดึง
ดึงแล้วก็มาสอด
แล้วก็
พี้ให้มันเกาะไว้เนี่ย
เออ สอดเทิงคือเก่า
เทิงเก่า ให้มันเกาะไว้
เกาะเป็นคันเป็นคันไว้ มันจองกันไว้ว่าซั่นเถาะไป
เออ จองกันไว้
เออ ดึง เนี่ย โอ้ แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสูตรของพ่อตู้เวียนเด้อเนี่ยเด้อ สูตรของพ่อตู้เวียนเนี่ย นี่ สำหรับเอฟซีผู้เพิ่นอยากเบิ่งถักจุงนางก็เอาให้เบิ่งกันจะๆ ชัดๆ เนี่ย จังซี่ละ เออ
แล้วก็บัดนี้
เกี่ยวไปสอดมาแต่ทางฝ่ายนั้นบัดเนี่ยเนาะ เออ นั่น เอา
เฮ็ดซ้ายเฮ็ดขวา เออ คือกันนี่ล่ะ
เอา จึก เนี่ย บัดนี้ก็ลงมาขั้นลุ่มนี้
ครับ
แล้วก็สอดออกมานี้อีก เฮียงกันลงมานี้เออ
เฮียงกัน
สอดเฮียงกันมานี้ แล้วก็ไปเกี่ยวทางเทิง สอดอีกคือเก่า
เออ หมดเนี่ย เนี่ย มันสิไปยากหยัง กินกล้วยก็ยังยากกว่าซ้ำเนาะ
โอ้ เจ้านี่เฮ็ดเทิงลุ่ม โอ้ เฮ็ดเทิงเทิงลงมาเทิงลุ่มเนาะเจ้าอะเนาะ เออ แม่นแม่น ตู้หมายเพิ่นเฮ็ดเทิงเทิง เทิงลุ่มขึ้นไปเทิงเทิง ตู้หมายน่ะ เพิ่นว่าอยู่
แบบของพ่อบักเพชร
เออ
โอ้ย กินบักกล้วยยังยากกว่าซ้ำได้ปอกนะบักกล้วยอะ
เออ
อันนี้มันง่ายเนี่ย
เออ มันบ่ได้ปอกว่าติ
เออ บ่ได้ปอก กินบักกล้วยยังยากกว่าซ้ำ
เออ ตู้หมายเพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดจังได๋บุ เฮ็ดเทิงลุ่ม โอ้ เฮ็ดเทิงเทิงลงมาเทิงลุ่มซะเพิ่นว่า เอ้า มันสิเป็นหยัง เฮ็ดเทิงเทิงลงมาเทิงลุ่มก็บ่ผิดเด้อล่ะตู้ซั่น เอ้า คันเป็นซั่นคือเป็นหยังคือบ่สานเทิงเทิง ค่อยลงมาสานเทิงลุ่มซะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสนข่อย เออ ตู้หมาย อันซั่นเป็นหยังคือบ่สาน ยามสานคือบ่สานเทิงเทิงลงมาเทิงลุ่ม ว่าซั่นเพิ่นว่า สานเทิงลุ่มขึ้นไปเทิงเทิงก็หยัง ว่า
โอ้ย โอ้ย เถียง
ตู้นี่ก็เลยว่า เออ จังว่าเพิ่นเถียง ข่อยเลยว่า เอ้า มันถนัดไผถนัดมันซั่นดอก เอา อันนี้เพิ่นเฮ็ดเทิงเทิงลงมาเทิงลุ่มเด้อ เนี่ย เฮ็ดลงมา เออ นั่น สอดเฮียงกันมานี้
เลียนครูบาพ่อบักเพชรทั้งนั้น เลียนแบบเขา อันนี้มันบ่เลียนแบบผู้ใดเนี่ย
เจ้าเฮ็ด
แต่ว่าถักได้สองอย่างเด้ ถักเนี่ย
บ่
ถักสองอย่าง ถักสองอย่าง อันนี้มันอย่างแบบบ่เปลืองด้ายเนี่ย
บ่ คันแบบเปลืองด้ายนี่แบบใดซั่นน่ะ
แบบเปลืองด้ายมันคันมากอดอัน กอดรัดจังซี่ เออ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาของเก่านี่แหละ
โอ้ อันแบบของตู้เป่าของแม่แต่นะบ่ ของตู้แต่นะบ่
เปลืองด้าย
เออ เปลืองด้ายอีหลีแบบนั้น
เออ เปลืองด้าย อันนี้บ่เปลืองเนี่ย
อันนี้บ่เปลือง
แต่ว่ามันอยู่คือกัน
เออ ของตู้หมายอีกแบบหนึ่ง เออ ของตู้หมายก็ได้ บ่คือของเจ้าเด้ บ่เปลือง ของตู้หมายก็เฮ็ดแบบเจ้านี่ล่ะ แต่ว่าหังสิบ่เป็นสายเป็นเส้นดีคือของเจ้าเด้ ของตู้หมายน่ะ มันสิเป็นอัน โอ้ย อธิบายบ่ถูก
<laughs>
ลาวก็เฮ็ดคือกันกับของเจ้าล่ะ เฮ็ดยืดๆ จังซี่ล่ะ เฮ็ดเป็นคอเป็นคอไปซี่ล่ะ สิบ่ได้ตักหลายเทื่อคือจั่งอันซุมนั่นซั่นเอาไป แต่ว่าหังคนละลายกับของเจ้าอยู่ ใกล้เคียงกันอยู่ แต่ว่าหังเวลาเสียบมันสิเสียบต่างกันซื่อๆ ของตู้หมาย
ต่างกัน
เออ เพิ่นว่าคันเฮ็ดแบบนั้นน่ะมันเปลืองด้าย เพิ่นก็เว้าอยู่
เปลืองด้าย
เออ
อันนี้บ่เปลืองเนี่ย
แม่นอยู่
ตัดให้พอดีจำกัดโลด
บึดเดียวเนาะ พอดี บึดเดียวเนาะ เฮ็ดอันเนี้ยเนาะ เว้าไป
เออ บึดเดียว บ่โดน เนี่ย แล้วก็ถักมาพี้บัดนี้อีกบัดนี้
จั่งว่า เอา เฮ็ดขานี่แล้ว เราจั่งค่อยไปเอาอีกขาหนึ่ง
ฝ่ายละสอง ฝ่ายละสองขา
เอาฝ่ายละสองขา
มันมีสี่ด้านเด้
เออ ของเฮามันมีสี่ด้านนี่ ด้านก้นนี่เด้อพี่น้อง ด้านก้น
ก้นมีสี่ด้าน
เออ เพิ่นสิ
ด้านละสอง
เออ เพิ่นสิแบ่งตอกให้มันเสมอกัน แล้วก็อันเฮ็ดโลด
บันไม้ตอก
แบ่งไม้ตอก
หนึ่ง สอง สาม
นับ
ก็หนึ่ง สอง สาม แล้ว
เออ นับ
เส้นที่ 7 เอาเนี่ย
เออ
เส้นที่ 7
ให้ว่าข้าม 6 เส้นเนี่ยว่าซั่นเอาไป
เออ
เออ ในกรณีที่ตอกซั่ง 14 เซนเนาะเพราะว่าของเจ้ามันตอกซั่ง
เออ
14 เซน
เออ
แต่ว่าคันผู้ตอกซั่ง 16 เซน 17 เซนก็
มันก็ไล่ไปตามไม้ตอก
เออ ไล่ไปตามไม้ตอก แบ่งตามไม้ตอกเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งตามไม้ตอก สิเอามาเอาคือเพิ่นบ่ได้ แล้วแต่เฮาสิ ของเฮามันตอกซั่งน้อย ตอกซั่งหลายนะ
เออ
บัดนี้สิแล้ว
แบ่งไม้ตอกก็เท่ากัน
บัดนี้สิแล้วแล้วเพิ่นเอาออกสอดขึ้นมาฮูเก่าเด้อเนี่ยเด้อ
เออ สอดฮูเก่า
เออ บัดเพิ่นสิซ้ำด้ายเนี่ย เนี่ย เพิ่นสอดขึ้นมาฮูเก่า บัดนี้สิได้ตัดแล้วแม่นบ่เนี่ยบัดนี้
ตัดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วหั่นน่ะ อยู่แล้วหั่นน่ะ
แล้วแล้ว
เบิ่ง เบิ่ง อย่าฟ้าวเด้อ นี่เด้อพี่น้องเนี่ย บัดสิแล้วเพิ่นก็มายักไว้นี่ ยักไว้นี่แล้วก็จูดโลด นี่เพิ่นเริ่มตั้งแต่นี่ลงมา ลงมา ลายหยังก่อนเนี่ยตัว
ลายอันนั้นหางแลน
หางแลนบ่
เออ
ลายหางแลนเด้อเนี่ยเด้อ เอา หางแลนกับหางจระเข้นี่คนละอย่างกันบ่เหรอ
คนละอย่าง
คนละอย่างบ่ เออ แต่ว่าหางสิงนี่นะ มันบ่เป็นลาย มันก็จะว่าเขาเจ้าเอิ้นหางสิงดีแท้ ลายหางสิง เพราะว่าเฮ็ดหยังก็ได้ ถักหางสิง เพราะว่า
<laughs>
สิง หางมันคือบ่มีลาย คันหางจระเข้หางแลนนี่ยังสิว่ามันมีลายเด้อ มันมีสันนะ
ก็เอิ้นไปซั่น
เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก เจ็ด
บัดนี้เส้นที่ 7 นี่เฮ็ดเนี่ยแม่นบ่
เออ นี่
นี่ เอา เจ้านับเบิ่งอีกเด้อ เจ้าอย่าเชื่อข่อยเด้อ
นี่ เนี่ย
ถืกแล้วบ่ล่ะ
ถืกแล้ว
เออ ถืกแล้วก็เอา เฮ็ด
ส่วนเอาเข็มยัดบด สอดบ่ได้ มันซ่า
เอา ก็เอาเข็มแล้วสอด
มัดบัดนี้
บัดนี้ก็มัด มัดยักซื่อๆ นี่ล่ะแม่นบ่
มันซื่อๆ นี่ล่ะ
เออ มัดบ่วงหูดใส่โลดเนี่ยแม่นบ่ เออ
ไฟจุดสนมัน มันเนี่ย มันยาว
ไฟจุดสนไว้ มันบ่ให้มันไม้ว่าติ บ่ให้มันหลุด
มันยาวโพด
ยาวโพดบ่ จะค่อยจุดก็ได้ จะค่อยจุดทีหลังก็ได้ หั่นเด้ กับไฟก็ได้
บ่ จุดพร้อมโลด
จุดพร้อมโลดบ่ เอา
จุดพร้อมโลด
จุดพร้อมก็จุดพร้อมซั่นนะ เอา มันลมบ่ตู้
มันลม
ข้อยเบิ่งเส้นลมหนาวมันอยู่แผนที่อากาศ คือจั่งว่าเห็นเส้นลมหนาวลงมาเลิกแท้ มันใกล้สิฮอดบ้านเฮาพี้แล้วเด้เดี๋ยวนี้
บ่
เออ แต่ว่ามันหังมาบ่ฮอดเทื่อดอก แต่ว่าย่านรอบต่อไปนี่ย่านฮอดอยู่
มันเดือน 10 แล้วเด้
1012 1014 1018 พุ้นน่ะ
มันเดือน 10 แล้ว
เออ มันมาจีนตอนใต้ มาเวียดนามเหนือ เกือบฮอดบ้านเฮา เออ เอียงแล้ว
เอียงไป เอียงไปเลย
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำอีกเทื่อนึงเด้อ นี่ สอดเฮียงข้างมานี่นะ นี่ เอาเบิ่งเอาชัดๆ อันผู้อยากเฮ็ดเป็น แล้วก็ไปสอดฮูเก่าทางเทิงหั้น
เก่าละ
เออ แล้วก็สอดใส่บาดนี่ สอด
เทิงเก่านี่นะ
สอดเฮียงทางเก่าหั้นแม่นบ่
<laughs>
เออ เนี่ย นั่น สอดแล้วก็ดึงยัก ดึงยักแล้วก็มาสอดข้ามทางลุ่มพี้เด้บาดเนี่ย
เออ
ซ่องลุ่มพี้เด้บาดเนี่ย เออ พี้ เอา แล้วก็สอดเฮียงกันนี่ออกมานี้ นี่ เออ สอดเฮียงกันออกมา แล้วบัดนี้ข้ามตอกเส้นนั่นไปแล้วสิไปตักฝ่ายนั่นมาฝ่ายนี้บาดเนี่ย นี่ไปสอดหั่น สอดมาฝ่ายนี้แล้วก็ดึง นั่น นี่ล่ะ
มันยาก
อันนี้ก็มาสอดตัวลุ่มอีก
ตัวลุ่มเนี่ย ไปเรื่อย
เออ ไปเรื่อยๆ คือเก่านี่แหละตลอดนะ
กินบักกล้วยยังยากกว่า ยังมันได้ปอก
เออ กล้วยนี่มันได้ปอกทั้งได้หย่ำแม่นบ่
เออ ได้หย่ำ
<laughs> อันนี้ นี่บ่ได้หย่ำยากนะ
มันบ่คือปอกบักพร้าวเลย
เออ เอา อันพี่น้องเอฟซีผู้ที่เพิ่นว่า
เนี่ย
เพิ่นอยากเบิ่งถักจุงนางอยากเฮ็ดเป็นก็เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อีกแบบหนึ่งเด้อ มันมีอีกสองแบบ แต่ว่าของตู้นี่อีกแบบหนึ่ง มันสิมี
แบบบ่เปลืองด้าย
เออ แบบบ่เปลืองด้ายนะ
บ่เปลืองด้าย
แต่ว่างามคือกันเด้ แบบนี้ก็งามเด้
มัน
เออ เพราะว่ามันสิบ่เป็นอันทรงกุจูกลางจางปานใดนะ
เนี่ย เป็นหางแล่น
เออ มันเป็นหางแล่นนะ เพิ่นว่าแล้วแบบนี้แบบหางแล่นนะ
หางแล่นหางสิงอันเดียวกันนั่นล่ะ
แม่นบ่
เออ เดียวกัน
เอา อันเดียวก็อันเดียวซั่นนะ
สอดพี้แล้วบัดนี้
ซ่างเว้าจั่งใดก็สิได้เชื่อซ่างตั๊ว คันซ่างเว้า
เชื่อตั๊ว
เถียงซ่างบ่ได้เด้
เออ เนี่ย
สอดมา
ลง
เอาบ่ถืก เออ พี้มันจะค่อยแม่น ตาลุ่ม เออ
แล้วก็มาสอด
สอดอีกคือเก่า เออ สอดเข้าหั่นคือเก่า เออ
ถ้ามันยากก็ดึงไว้เนี่ย ดึงไว้เนี่ย ดึงไว้
ดึงไว้ให้มันเข่งติ
ดึงให้มันเข่ง
เออ เอา
เนี่ย
โอ้ มันก็เฮ็ดบ่ยากดอก
บ่ยากดอก
เบิดแต่เดียว แต่ว่าเฮาแบ่งเอาตอกเฮา เฮาสิเฮ็ดซ่องใดซ่องใด ข้างละสอง
บ่เปลืองด้าย แบบนี้บ่เปลืองด้าย
ข้างละสอง
เฮ็ดอย่างอื่นมันเปลืองด้าย
เฮ็ดแบบอื่นมันเปลืองด้าย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาแบบชัดๆ เด้อ ผู้ที่อยากเฮ็ดเป็นก็ได้
เบิ่งให้มันคักๆ เนี่ย
ดึงยัก
เนี่ย ดึงยัก ดึง
มันสิ
สอดไม้ไปเรื่อย
มันสิรัดกันเองนะ
รัดกันเอง
มันตอกอันมาเชือกเส้นเดียว มันสิฮัดกันเข้าเองเนาะ
เออ
เดี๋ยวดึงมานี้ แล้วก็เอาข้ามไปสอดมาแต่ฝ่ายนั้นบัดเนี่ย
เออ
สอดรองไม้ตอกนั่น บัดนี้เวลาเฮาดึงยักนี่มันสิแล่นยักกันแน่นเองเด้บัดนี้
เนี่ย
เฮาดึงแน่นก็แฮงเมื่อรัดแน่น แต่ว่าคันดึงแฮงอีหลีก็ขาด
แต่ว่าอย่าให้มันยาน
เออ บ่ให้มันยาน
ให้มันเข่งไว้ เสมอกัน
คันอย่าสู่ดึงยังไงล่ะเด้อ แล้วมันสิขาด
ดึงไว้เสมอกัน
สิได้อันต่อด้ายเด้ อันเฮ็ดอันนี้นี่เพื่อว่าแนวใดเนี่ยตู้ ความหมายนะ
เพื่อบ่ให้มันอันตอกสานสูด
เออ บ่ให้ตอกสานนี่ตูดไปตูดมาจังซี่ว่าติ
เออ เพราะมันห่างเด้
เออ มันห่างเนาะ มันบ่คุ้งกันเนาะ
เออ บ่ให้มันตูดขึ้นตูดลงได้ บ่ให้มันยะออก
เออ
คันยะออกแล้วปลาออกได้เด้
มันสิห่าง มันสิบ่เสมอกันเนาะ
เออ
ปลาก็สิ
คันเก่ามาพอแล้วมันตูดอะ
เออ
ตูดกัน
อันนี้เพิ่นฮัดไว้บ่ให้มันตูดได้เนี่ยว่าติ
มันตูดได้
น้อยปลาหลดปลาไหลตัวขี้ดื้อเด้ เอาหางแหย่ดันออกมาว่าสิออกได้เด้เนาะ
เออ คันบ่ทันดันออกได้เลยฮะ
เออ ปลาตัวมันขี้ดื้ออะ
อ้าว
เอาหางแหย่ออกอะ
คันบ่ใส่เข็มแต่ว่าแหย่ยากซั่นเด้
สอดยากแล้วบ่ใส่เข็ม
แหย่บ่ถืกป่องถืกฮูแล้ว
แต่ว่าคันตอกสั้นแล้วก็จะเฮ็ดยากได้ เอา โอ้ คลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งอย่างชัดๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งอย่าง คันผู้บ่เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งแล้วเฮ็ดเป็นโลดแล้วว่าซั่นเอาไป เบิ่งละเอียดคัก เออ ก็เฮ็ดมาสุดพี้ละ เส้นตอกเส้นสุด อันสุดท้าย สุดท้ายพี้ละก็
เออ
นั่นเนาะ ก็ถือว่าแล้วเนาะ
ถือว่าแล้ว
เออ ยักส้นด้าย
ยักส้นไม้ไปเรื่อย
แล้ว
มันหลุดว่าบ่ได้จุดรัดไว้
สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่ให้น้องบ้านเฮาเบิ่งละเอียด มักชอบจังใดก็ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้
แค่นี้พอแล้ว
ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ